ไม่เท่าตากล้วยเด้อไม่เท่าตากล้วย
ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะไปจ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนาง ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
บัดนี้ขบวน
อย่างน้อยสามภาษาค่ะ ให้เจ้าสาวได้ยินค่ะ
ครับบัววันนี้เดี๋ยวเตรียมไว้เริ่มจากภาษาอย่างลาเอาเด้อ
ภาษาไทยก่อนเลยครับ
ภาษาไทยก่อนเลย เจ้ามาเอาหลายแนวแท้
ผมรักแนนนะครับ
ภาษาที่หนึ่งครับต่อไป
I love Nan.
โอ้สองแล้วครับพี่น้องเอ้ยอันต่อไป
ยกเอสกเด
อ่าภาษานี่ไอวอแนน
นี่มาจากไหนผ่านบ่
ผ่านครับผ่าน
ผ่านเอาผ่านผ่านผ่านป้าโธ่ประตูต่อมาอีกครับพี่น้องคุณหมออ่างสิเฮ็ดหยังคุณหมออ่างเอาบอกคนก่อน
ให้ร้องเพลงบอกบอกฮักแนนค่ะ
แม่วะเนี่ย
ลองไปลางัดทั้งงัดไปเลย
เอาสิ เอาแบบสั้นๆย่อๆแล้วล่ะเด้ออย่าลองหาหน้าที่รวดเด้อเอา
งัดทั้งงัดไปเลยลูก
อีแม่ว่างัดทางงัดนะลูก
งัดอย่างเดียวเฮามาหัวเราต้องงัด
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
เอ้ยอันโมเจ้าสาวละลายเลยหัวใจว่าจังไหน
ผ่านก็ได้ค่ะ
ว่าเป็นแม่พันก็ได้ได้พานคักนี่ละ
ปล่อยประตูเลยค่ะ
โอ้ปล่อยประตูเลยเอามาพี่น้องบุกเข้ามาป่ะนี่มาอีกมาฮอดนี่แล้วประตูนี่ว่าจังไหนเนาะเนาะเสียเฮ็ดหยังประตูนี่
ปั่นจิ้งหรีดสิทธีค่ะ
ปันจิ้งหรีดสิทธิเอามาพ่อถือไปทา
สิบ่หักทางซะเดียว
ปันจังไหนกับเออปันจังไหนกับปันรวดสิบเอาขยับให้
สาวอย่างน้อยสามภาษาค่ะ ให้เจ้าสาวได้ยินค่ะ
ครับบัววันนี้เดี๋ยวเตรียมไว้เริ่มจากภาษาอย่างลาเอา
ภาษาไทยก่อนเลยครับ
ภาษาไทยก่อนเลยเจ้ามาเอาหลายแนวแท้
ผมรักแนนนะครับ
ภาษาที่หนึ่งครับต่อไป
I love Nan.
เออสองแล้วครับพี่น้องเอ้ย อันต่อไป
ยกเอสก็ได้
อ่าภาษา นี่ไอวอแนน
นี่ มาจากไหนผ่านบ่
ผ่านครับผ่าน
ผ่านเอาผ่านผ่านผ่านป้าดโธ่ ประตูต่อมาอีกครับพี่น้อง คุณหมออังสิเฮ็ดหยังคุณหมออัง เอาบอกคนก่อน
ให้ร้องเพลงบอกบอกฮักแนนค่ะ
แม่วะเนี่ย
ลองไปลางัดทางงัดไปเลย
เอาซิ เอาแบบสั้นๆย่อๆแล้วล่ะเด้ออย่าลองหาหน้าที่รวดเด้อ เอา
งัดทางงัดไปเลยลูก
อีแม่ว่างัดทางงัดนะลูก
งัดอย่างเดียวเฮามาหัวเราต้องงัด
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
เอ้ย อันโมเจ้าสาวละลายเลยหัวใจว่าจังไหน
ผ่านก็ได้ค่ะ
ว่าเป็นนพันก็ได้ได้พานคักนี่ละ
ปล่อยประตูเลยค่ะ
โอ้ปล่อยประตูเลยเอามาพี่น้องบุกเข้ามาป่ะนี่ มาอีก มาฮอดนี่แล้วประตูนี่ว่าจังไหนเนาะเนาะ
ประตูนี้ก็
เสียเฮ็ดหยังประตูนี่
ปั่นจิ้งหรีดสิบทีค่ะ
ปันจิ้งหรีดสิบที่เอามาพ่อถือไปทา
สิบ่หักทางซะเดียว
ปันจังไหนกับเออปันจังไหนกับปันรวดสิบเอา ขยับให้